สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจอยก็จะมา present ใน look ที่แบบเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวที่ปากมากกว่านะคะวันนี้จะจะใช้เป็น naked ทู นะคะในการแต่งหน้าค่ะเป็นสีทองดำนะคะ ลุคนี้ก็จะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งแรกค่ะจอยก็จะลงรองพื้นตามเคยนะคะวันนี้มาจากลังโคมค่ะเป็น เท็น Idol Ultra twenty-four Hour ค่ะ จากนั้นเราจะไปลงคอนซีลเลอร์กันนะคะอันนี้มาจาก Maybelline ค่ะ จากนั้นเราก็จะไป set foundation แล้วก็คอนซีลเลอร์กันด้วยแป้ง Makeup Forever นะคะตัวนี้เป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ แล้วเราก็จะไปลง Eyeshadow Base กันค่ะ จากนั้นค่ะจอยก็จะใช้ Color Tattoo นะคะของ Maybelline ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปที่ Naked Palette นะคะจอยจะใช้สี Heartbreak ค่ะ ลงทับ Eyeshadow Cream นะคะ จากนั้นค่ะเราจะมา ที่สี Blackout นะคะ จากนั้นเราก็จะมาสี Tease จากนั้นค่ะเราจะไปที่สี Verve นะคะ เราจะลงที่หัวตานะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปใช้ Jumbo Eye Pencil นะคะตัวนี้จะเป็นสีทองค่ะเขียนที่ใต้ขอบตาล่างนะคะจากนั้นก็จะตามด้วยสีแรกที่เราลงอายแชโดว์ไปนะคะ ลงที่ใต้ขอบตาล่างค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ Pencil Eyeliner นะคะตัวนี้เขียนที่ขอบน้ำตานะคะ แล้วจอยก็จะกรีดอายไลเนอร์ตัวนี้มาจากของ นิก นะคะตัวนี้จะเป็นเส้นโคมแล้วก็ ติดทนนานกันน้ำด้วยนะคะตัวนี้ จากนั้นนะคะจอยก็จะไปติดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าค่ะแล้วเราจะมาเขียนคิ้วนะคะวันนี้จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Sephora ค่ะ จากนั้นนะคะจอยก็จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะด้วยแปรงคอนซีลเลอร์นะคะลงที่บริเวณโหนกคิ้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปลงสี Foxy นะคะที่บริเวณโหนกคิ้วด้วยแปรง Blending Brush ค่ะ จากนั้นนะคะจะไป contour หน้านะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นของ Milani Milani จากนั้นค่ะเราจะไปลง blush on ตัวนี้มาจากของ Maybelline ค่ะเป็นสี Peach จากนั้นค่ะเราก็จะไปลง ไฮไลท์นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นของ แม็ก Mineral Rice Skin Finish นะคะ สี Soft and Gentle ค่ะ จากนั้นจะก็จะไปลงลิปสติกนะคะ ตัวนี้มาจากกล่อง Revlon ค่ะ เบอร์ ศูนย์สี่ศูนย์ สี Lace Velvet นะคะ เสร็จแล้วจอยก็จะไปทำผมนะคะ แต่งตัวจากนั้นก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะสำหรับลุคนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy กับลุคนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย